ครับผมวันนี้จะมารีวิวเสียงตูนงดำหน้าขาวนะครับเปิดบอลลูมพิดหนึ่งนะครับ ครับผมเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ